คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม ขายของไม่ได้ค่ะ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลย บอกหมอ หมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลัง แต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไง และมีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหม รักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอ
รู้แล้วมะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่รอด และเคสตัวอุ๋ยเอง อุ๋ยถามคุณหมอว่า คุณหมอบอกอุ๋ยตรงๆเลยนะคะ อุ๋ยมีโอกาสรอดไหมคะ คุณหมอตอบอุ๋ยบอกว่า ต่อมน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้ คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม สวัสดีค่ะ อุ๋ยและภาษาฉลาดยิงค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อปลายปีห้าแปดอะค่ะ อุ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจายแล้วค่ะ ก็คือทั้งตัวแล้วตอนนั้นอุ๋ยก็คิดว่าอุ๋ยจะไม่รอดเหมือนกันนะคะ เพราะมะเร็งอะเนาะคำว่ามะเร็งใครๆก็กลัว แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ยเจ็ดเดือน คีโมไปสิบครั้ง ฉายแสงสามสิบสามครั้ง อุ๋ยรอดค่ะ อุ๋ยหาย คุณหมอจับมือปาฏิหาริย์มีจริง อุ๋ยรอดมาสามปีค่ะ ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ สามปีเหมือนคนไม่เป็นอะไร อุ๋ยก็มั่นใจว่าอุ๋ยหายแล้ว แต่อยู่ๆวันหนึ่ง เอ่อ อุ๋ยได้ไปสอนนักเรียนแพทย์ แล้วตัวเองอะค่ะ ค่าเลือดแบบว่าแปรปรวน แล้วตัวเองก็เหมือนล้ม ล้มวูบลงบ่อยๆ พักนั้นจะลูบวูบบ่อยๆ คุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัว แล้วก็หาจุด จุดตรงนั้นมันมาจาก อุ๋ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยค่ะ รู้แล้วว่ามะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่รอด อุ๋ยก็ทำใจไม่ได้นะคะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม ณ ตอนนั้นอุ๋ยบอกเลยว่าอุ๋ยทำใจไม่ได้ เพราะอุ๋ยมีลูกสองคน วันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะ ชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายอะค่ะ ถ้าเรากำลังจะจมน้ำแต่มันมีขอนไม้ให้เราเกาะ ทั้งๆที่มันเป็นแค่เส้นด้ายบางๆ เพราะเราดูแลผู้ป่วยมาตลอด ไม่มีใครรอดหรอกค่ะ และเคสตัวอุ๋ยเอง อุ๋ยถามคุณหมอว่า คุณหมอบอกอุ๋ยตรงๆเลยนะคะ อุ๋ยมีโอกาสรอดไหมคะ คุณหมอตอบอุ๋ยบอกว่า ต่อมน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้ คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม อุ๋ยบอกตามตรง อุ๋ยปล่อยโฮเลย ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้องเก้าเดือนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะ อ่าฮะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับ อาการของมะเร็งตับ ตาเหลืองท้องโตตัวเหลือง แต่อุ๋ยทานพอลิตินไปได้แค่แป๊บเดียว ก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบภายใน สองอาทิตย์นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆ จน หนึ่งเดือนมั้งคะ คุณหมอตรวจค่าเลือด จากค่าเลือดสูงปี๊ด ค่าไตสูงปี๊ด กำลังจะต้องฟอกไตอะค่ะ ปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไต ค่ะ อุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะ แล้วอุ๋ยก็ ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจ นะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ ทำหน้างงๆ แล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะ เหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ชี้เอาเมาส์คลิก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  แล้วก็ชี้ให้อุ๋ยดูว่า คุณมีหวังนะเนี่ย นั่นแหละค่ะ ทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอ คนเดียวกันค่ะ ขอบคุณพอลิตินค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ ห้าสิบ แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้า ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม ขายของไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องนอนอย่างเดียว เพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้ เราต้องใช้ลากไปลากไป เราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขาย มันทรมานมาก เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะ หมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไร แต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมต่างด้านซ้ายสามก้อน และตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุม โรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะ ก็ให้เรากลับก่อน เราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลัง และเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลย ที่จะรักษาโรคดวงนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมาก เราไปก่อนที่หมอจะนัด ก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้ว หนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะ เพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัว หนูเลยบอกเขาอย่างนี้ เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับ งั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จ พอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกัน เขาบอกอย่างนี้ เราไปฟังผลเสร็จ เขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลย บอกหมอ หมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสีย หนูปวดหลัง แต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไง แล้วหนูจะทำยังไงดี เขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหก คุณต้องไปคีโมฉายแสง คิดขึ้นเลยค่ะ เอาโต๊ะวาง เกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอน ไม่อยู่ดีกว่าคิดอย่างนี้ในใจเลย ขึ้นโต๊ะเลยค่ะ นึกถึงทันทีพอขึ้น ลูกชายอายุ ยี่สิบสาม ปี ลูกชายจะอยู่กับใคร ลูกชายจะกินยังไง และตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหม รักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอ คือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลย ทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซต ระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้ แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลง แล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้น แล้วก็ท้องยุบลงยุบลง มันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ หกเดือนที่หมอนัดไป ไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้น ตับข้างในก็ดีขึ้น ตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะ ระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะ ร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ